สวัสดีค่ะ พบกันที่เก่ากับบ้านๆกับสาวอีสานหินกุลามื้อนี้สาวอีสานสิพามาเลาะข้างหลังบ้านค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บดอกอัญชัน แต่เนี่ยชมบรรยากาศก่อน อันนี้เป็นต้นอ้อยหุ้มค่ะ เนี่ยค่ะ หลังบ้านจะมีต้นอ้อยหุ้มค่ะ กำลังออกดอกเลย มีต้นบักหุ่งนำ นี่ค่ะ มื้อนี้พามาเก็บดอกอัญชัน อัญชันริมรั้วค่ะ นี่ค่ะ พอดี เพื่อนบอกว่าอยากได้ดอกอัญชันก็เลยมาเก็บให้ค่ะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เก็บค่ะ มันก็มี หลายอยู่ค่ะ ดอกอัญชันริมรั้ว งามค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลย อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านค่ะ หลังตึก มันก็จะมีรั้ว ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดรั้วกั้นนะคะ มันก็เลยเป็นแนวเป็นแถวได้นิดนึง นี่ค่ะ ไปเลย อันนี้จะเป็นต้นยอค่ะ นี่ค่ะ ต้นยอ ใบยองามๆ บรรยากาศหลังบ้านจริงๆมันเขียวชอุ่มดีดี บรรยากาศดีค่ะ เข้ามากัน โอ้ย เสียงหมา ดอกอัญชัน กำลังออกดอก ดอกหลายค่ะ ดอกหลายอยู่ นี่ค่ะ บรรยากาศหลังบ้าน อันนี้จะเป็นต้นกระถินค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ แดดทันออกเลย เนี่ยมันก็จะมียาวไปตลอดแถวนี้เลยค่ะ ดอกงามๆค่ะ ผู้ใดสนใจก็บอกได้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิเก็บไปให้ มันกินบ่ทันหรอกค่ะ มันเก็บบ่ทัน ผู้ใดอยากได้อยู่ใกล้ๆก็บอก เดี๋ยวเก็บไปฝาก ธรรมชาติค่ะ ปลอดสารพิษนี่ ดอกไม้ตัวนี้งามดี ดอกไม้ธรรมชาติ ดอกนี้ก็งามค่ะ ดอกเงาะป่า บ้านหนูเอิ้นดอกเงาะป่า เป็นธรรมชาติสร้างสรรค์ความงดงาม มาหันก้อนยางออกมาได้ยินเสียงนก นกฮ้องหลาย ออกมาแล้วบัดบ่มีฮอดนก นี่ค่ะ มีเพิ่นก็จะปลูกต้นตะไคร้ไว้นำ อันนี้ของเพิ่น บ่แม่นของเจ้าของ นี่ค่ะ งามๆ เลย งามๆ ค่ะ งามๆ นี่ค่ะพี่น้อง มุมนี้แฮ่งงามอย่างคักเลย อย่างงามเลย อันนี้เป็นหยังก่อ ต้นหมากอึบ่ค่ะ ต้นหมากอึ นี่ค่ะ ดอกมัน ขมๆ เพิ่นว่าขมๆ กินได้ ซั่นมีหน่วยบ่ นี่ค่ะ ดอกอัญชันอย่างงามเลย สะดุดจึกหนึ่งค่ะ ว่าหันเลี้ยวไปเห็นงูเขียวน้อย ต้นดอกอัญชันอย่างงามเลย ขอนะค่ะ ขอเด้อ โพดโพแม่ขอ งามงาม
Everybody shake it, baby.
ตรงนี้ยังงามเลยพี่น้อง ได้หลายแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ได้หลายแล้ว พอแล้วเนาะ พี่น้องเนาะ ค่ะ คลิปนี้สาวอีสานก็สิลาไปก่อนค่ะ ปิดคลิปกับ ดอกอัญชันงามๆนะคะ ค่ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เห็นดอกอัญชันงามๆก่อนไป พี่น้องคะ จะบอกว่าย่างออกมาพ้อลูกหมาน้อย ตาฮักคักมานี่ เฮ้ย ทำไมตัวอ้วนอย่างนี้ หืม จับมือหน่อยสิ จับมือหน่อยสิ ทำไมน่ารักอย่างนี้ จับได้ไหม จับได้ไหมอ้วน อ้วนจับได้ไหม มานี่เร็ว มา อันนี้ปิดท้ายพี่น้อง ย่างออกมา มันเห่ามาหั่น ย่างออกมาทางนี้มันเห่า มาพ้อมันนะ มีสามโต ตาฮัก ตาฮัก นะ ออกมาเร็ว ออกมา นายยนออกมาแล้วลูกมา เฮ็ดหยังดอก ออกมาเร็ว นายยนเร็ว นายยนออกมานี่เร็วลูกเร็ว นายยน น่ารักอะ น่ารักดูดิ ดู น่ารักมาก นี่ ได้เห่าแล้ว ได้เห่าแล้วก็ย่างหนีเขาเลย น่ารักมากเลย หมาน่าอยู่เลย ดูดิ นอนยังบ่สนใจเลย นอน นอนไปแล้วค่ะ ไปอีหลีแล้วทีนี้